โครงการงานจ้างก่อสร้างขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเลที่ร่องน้ำสะกอม อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา รายละเอียดโครงการ สัญญาจ้างเลขที่ 62/2567/พย. ลงวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ระยะเวลาดำเนินงานจำนวน 120 วัน วงเงินค่าจ้าง 54,380,000 บาท ปริมาณวัสดุขุดลอกและปริมาณวัสดุปรับถมซ่อมแซมจำนวนไม่น้อยกว่า 300,000 ลูกบาศก์เมตร รายละเอียดพื้นที่ขุดลอก ตำแหน่งแซนด์บายพาส ความยาวร่องน้ำ 1,000 เมตร ความกว้างก้นร่องน้ำ 400 เมตร ระดับความลึกขุดลอก 3 เมตร ตำแหน่งร่องน้ำทางเดินเรือ ความยาวร่องน้ำ 2,175 เมตร ความกว้างก้นร่องน้ำ 40 เมตร และ 250 เมตร ระดับความลึกขุดลอก 3 เมตร และ 4 เมตร และตำแหน่งพื้นที่ปรับถมซ่อมแซมชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะ ความยาวร่องน้ำ 1,500 เมตร ความกว้างก้นร่องน้ำ 240 ถึง 390 เมตร ระดับความลึกของร่องน้ำตามแบบขุดลอก 3 เมตร เครื่องจักรที่ใช้ในการปฏิบัติงานขุดลอกได้แก่ เรือขุดแบบหัวสว่าน วาทานาวี เรือขุดแบบหัวสว่าน โสธร และเรือขุดแบบหัวสว่าน บางบาล 1 เรือขุดแบบโป๊ะแบ็คโฮ AZ1 และโป๊ะแบ็คโฮ โรจนะ 3 โดยใช้เรือลำเลียงดินแสงเจริญ 53 เรือดันลากจูงโตเจริญทรัพย์ ก่อนการเริ่มดำเนินงานโครงการจะมีการประชาสัมพันธ์โครงการ ทำความเข้าใจกับผู้ใช้ร่องน้ำ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ขั้นตอนของการทำงานก่อนดำเนินการขุดลอก จะมีการขออนุมัติใช้หมุดหลักฐาน และติดตั้งบรรทัดน้ำ เพื่อใช้ในการสำรวจการปฏิบัติงานขุดลอก เมื่อจัดเรือเข้าตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการลดหัวขุดให้ได้ความลึกตามที่ระบุในสัญญา จากนั้นหัวสว่านจะปั่นวัสดุขุดลอกผ่านท่อส่งไปยังตำแหน่งบริเวณพื้นที่ปรับถมซ่อมแซมชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะตามที่ระบุในสัญญา ชุดเรือขุดแบบโป๊ะแบ็คโฮจะเข้าตำแหน่งทำการขุดลอกพื้นที่ที่ระบุในแบบและขุดความลึกตามที่แบบสัญญากำหนด เมื่อเรือลำเลียงดินที่ได้จากการขุดลอกเต็มลำเรือ จะทำการใช้เรือดันลากจูง ลากไปทิ้งยังตำแหน่งบริเวณพื้นที่ปรับถมซ่อมแซมชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะ ระหว่างทำการขุดลอกนั้น จะมีมาตรการตรวจสิ่งแวดล้อม โดยจะมีการตรวจสอบ 3 ครั้งต่อวัน ตามข้อตกลงที่กำหนดในสัญญา ด้วยเครื่องมือตรวจวัดแบบพกพา โดยค่าความขุ่นที่วัดได้ต้องไม่เกิน 10% จากค่าความขุ่นก่อนการขุดลอก ตลอดระยะเวลาดำเนินการขุดลอก ได้ทำการสำรวจสะสมและตรวจวัดผลงาน จนได้ปริมาณดินสะสมตามเกณฑ์ที่สัญญาระบุ เพื่อส่งมอบงาน จากนั้นจะมีคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ลงพื้นที่ตรวจสอบผลงานของผู้รับจ้างอีกครั้ง ผลจากการขุดลอกทำให้ร่องน้ำมีความลึกมากขึ้น ทำให้การสัญจรทางน้ำมีความสะดวก ปลอดภัย ชาวประมงสามารถขนส่งและลำเลียงสินค้า รวมถึงสัตว์น้ำทางทะเลได้ตลอดเวลา ดั่งวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนา กำกับ และส่งเสริมระบบการขนส่งทางน้ำ เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจให้สะดวก ปลอดภัย และเป็นมาตรฐานสากล กรมเจ้าท่า เพื่อประชาชน